สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ FlavorLibrary ห้องสมุดแห่งความหอมนั่นเองนะครับ และในวันนี้เราจะพาทุกคนมาทำเมนูขนมหวานอร่อยๆกัน นั่นก็คือเมนู Glazed Donut นั่นเอง โดยเราจะใช้ FlavorLibrary กลิ่น Farm Fresh Milk ลงไปในส่วนของโดนัทและ glaze กัน เพื่อให้ได้กลิ่นหอมน่ารับประทาน และมีเอกลักษณ์ที่ไม่ซ้ำใครนั่นเอง ซึ่งกลิ่น Farm Fresh Milk นี้จะให้กลิ่นของนมสดหรือ Fresh Milk Profile ที่มีเอกลักษณ์ของกลิ่นไขมันนมเป็นธรรมชาติ หรือ With Creamy Note จึงทำให้รู้สึกถึงนมจากฟาร์มชั้นดีนั่นเองนะครับ และในส่วนผสมในวันนี้จะมีอะไรนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับครับ ในส่วนผสมของโดนัทนะครับ จะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์ นมจืด น้ำตาลทราย เกลือ ไข่ไก่ เนยจืด ยีสต์ และ FlavorLibrary กลิ่น Farm Fresh Milk ครับครับ และในส่วนผสมของ glaze นะครับ จะมีน้ำตาลไอซิ่ง นมจืด เกลือ และ FlavorLibrary กลิ่น Farm Fresh Milk ครับ ในอันดับแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะนำนมไปอุ่นในไมโครเวฟก่อนนะครับ สัก สิบถึงยี่สิบ วินาทีเพื่อให้นมอุ่นเล็กน้อยนะครับ ครับ พออุ่นนมแล้วนะครับ ใส่น้ำตาลลงไป คนให้น้ำตาลละลายเลยนะครับ หลังจากที่น้ำตาลละลายแล้วนะครับ ให้ใส่ยีสต์ลงไปเลย คนให้ละลายเช่นกันครับ ครับ หลังจากที่คนจนละลายแล้วนะครับ เราจะพักทิ้งไว้ครับ ต่อมานะครับนำเนยที่เตรียมไว้นะครับ ไปละลาย ใส่ลงไปได้เลยครับ ตามด้วยไข่ไก่ เกลือ FlavorLibrary กลิ่น Farm Fresh Milk ครับ ตามด้วยส่วนผสมยีสต์ที่เตรียมไว้ครับ ใช้ตะกร้อมือนะครับ ตีส่วนผสมให้เข้ากันเลย และเทแป้งลงไปครับ ใช้พายนะครับ คนเบาๆให้ส่วนผสมเข้ากันนะครับ จากนั้นนะครับจะเปลี่ยนมาใช้มือนวดนะครับนะครับ เราจะนวดด้วยมือแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าแป้งจะเนียน แต่สำหรับที่บ้านใครมีเครื่องนวดนะครับ สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ แบบนี้ถือเป็นอันใช้ได้ครับ แล้วเราจะพักตัวโดไว้นะครับ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง หรือจนกว่าโดจะขึ้นฟูเป็นเท่าตัวหนึ่งเลยนะครับ ครับ หลังจากที่เราหมักแป้งจนได้ที่แล้วนะครับ เราจะนำมาคลึงกันนะครับ อันดับแรกให้โรยแป้งนวลก่อนนะครับนำแป้งที่เตรียมไว้นะครับ มาใช้ไม้คลึงแป้งนะครับ คลึงให้ได้ลักษณะประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับใช้พิมพ์วงกลมที่มีนะครับ กดลงไปได้เลยแบบนี้ และในแป้งส่วนที่เหลือนะครับ สามารถนำไปทอดได้เช่นกันนะครับ ต่อไปนะครับ เจาะรูตรงกลางแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับคุมพักแป้งทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ นาทีก่อนนำไปทอดครับ เทน้ำตาลไอซิ่งลงในอ่างผสมได้เลย ตามด้วยเกลือครับ และ FlavorLibrary กลิ่น Farm Fresh Milk ตามด้วยนมครับ ใช้ตะกร้อมือตีส่วนผสมให้เข้ากัน ครับพอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะครับให้คลุมด้วยพลาสติกแรปและพักทิ้งไว้ครับต่อมาเดี๋ยวเราจะมาทอดในส่วนของโดนัทกันเลยนะครับสามารถเลือกใช้น้ำมันพืชหรือ shortening ได้เลยนะครับในวันนี้ผมใช้ shortening นะครับตั้งน้ำมันด้วยไฟอ่อนนะครับนำโดนัทลงไปทอดได้เลย พอสีเริ่มได้แล้วนะครับให้กลับด้านได้เลยครับ พอได้สีประมาณนี้แล้วนะครับนำออกไปสะเด็ดน้ำมันได้เลยนะครับ และเมนูของเราในวันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับยังไงเดี๋ยวเรามาชิมกันเลย อืม เนื้อสัมผัสนะครับเหนียวนุ่มและมีรสชาติหวานกลมกล่อมมีกลิ่นหอมของนมด้วยนะครับอย่าลืมไปลองทำกันดูและสามารถเข้าไปเลือกกลิ่นที่คุณชอบได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท flavor library ดอท เน็ต ไลน์ at flavor library IG flavor library underscore official ครับนวัตกรรมใหม่ที่เชฟต้องใช้วางใจ FlavorLibrary ดีจริงๆพี่การันตีครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆจากทาง FlavorLibrary นะครับสำหรับในวันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ